นี่ครับ เรียกว่าซอยยับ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 นะครับผม คือ damage ผมว่าไม่แรงเลยเพราะผมอัพแต่ AGI นะฮะ ที่บอสมันตายได้ก็เพราะว่ามันตายจากการลดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับผม เทพ2.com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษ ท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้ คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราก็อยู่กันใน RO Labyrinth กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาแนะนำแนวทางการเล่นของ Assassin สายพิษกันนะครับผมซึ่งสายนี้เป็นสายที่เอาไว้ตะลุยด่านได้ดีมากนะครับเพราะมันมีความสามารถในการลดเลือดบอสได้แบบสุดๆเลยนะผมเรียกว่าเป็นสาย meta ในตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับโอเคครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะฮะอย่างที่บอกไปนะผมว่า Assassin สายพิษเนี่ยเป็นสายที่ดีมากในการตะลุยด่านนะครับผมตบบอสอะไรพวกนี้นะผมง่ายมากนะฮะเพราะมันมีความสามารถของมีดพิษที่ลดเลือด monster เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมดังนั้นเนี่ยบอสเลือดเยอะมันก็ลดเป็นเปอร์เซ็นต์มันก็ตายไวใช่ไหมครับผม เดี๋ยวผมเรียกบอสมาให้ดูนะฮะนี่ครับเรียกบอสมาให้ดูเลยนะครับผมพอดีว่าด่านผมมันจบไปแล้วไงก็เลยเรียกบอสประจำด่านออกมาไม่ได้ผมเอาเป็นบอสจากตั๋วเรียกแล้วกันนะครับนี่ครับเรียกว่าซอยยับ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 นะครับผมคือ damage ผมว่าไม่แรงเลยเพราะผมอัพแต่ AGI นะฮะ ที่บอสมันตายได้ก็เพราะว่ามันตายจากการลดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราไปที่ที่มันสงบสงบกว่านี้หน่อยนะฮะแทงโปลิงเลยแล้วกันคือแนวทางการเล่นของแอสสายพิษเนี่ยมันมีอยู่ 2 ช่วงชีวิตนะครับผมก็คือช่วงก่อนได้มีดพิษกับช่วงหลังได้มีดพิษนะครับผมเพราะว่าปัจจัยหลักในการ เปลี่ยนค่าอะไรพวกนี้ก็คือมีดพิษเลยนะครับผมตัว Poison Knife นะครับผมซึ่งอันนี้สำคัญมากเราต้องมีให้ได้นะครับผมดังนั้นก็มาเรื่องของสวมใส่กันเลยแล้วกันนะผมของสวมใส่เนี่ยเริ่มเลยครับผมสิ่งแรกที่ต้องมีก็คือมีดพิษนั่นเองนะผมหลายๆคนอาจจะงงว่าเอ๊ะมีดพิษหาจากไหนกันนะครับผมไปดูที่ขาอ่ะมันมีแค่ตรงนี้เลยกระโดดมาก็มาทางนี้เลยนะผมบางคนเขาก็ไม่รู้ว่าเอ้ยเอามาจากไหนนะผมคือมีดพิษอ่ะมันมีอยู่2ทางครับผมอย่างแรกก็คือต้องไปหามีดสกาเปลให้ได้ก่อนนะครับผมแล้วค่อยมาค้าเป็นมีดพิษนะครับผมหรือไม่งั้นอีกทีก็คือหาแบบเป็นมีดพิษเลยอ่ะนะครับซึ่งมีดพิษเนี่ยมันจะมีกล่องประจำอาชีพนะครับที่มันได้อาวุธ 4-5 ดาวอ่ะนะฮะอย่างเช่นอันนี้นะผม Job Weapon Box เนี่ยนะครับผมที่ได้จากการแลกตั๋ว duel อ่ะนะครับผมซึ่งมันก็มีโอกาสได้เป็นมีดพิษเลยหรือมันก็เป็นสคาเบลนะครับผมซึ่งมันตรงอาชีพด้วยนะเพราะมันเป็น Job Weapon ก็คือก็สุ่มของในอาชีพตัวเองอะนะครับแต่มันค่อนข้างจะเสี่ยงดวงนิดนึงนะผมแล้วก็มีอีกอันนึงก็คือ Advanced นะฮะ Advanced Equipment Box เนี่ยก็จะสุ่ม 4-5 ดาวเหมือนกันนะครับ ซึ่งทั้งสองอันนี้มันใช้ตั๋ว PVP แลกนะครับผมซึ่งผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มกับการมาแลกกล่องพวกนี้เท่าไหร่นะผมแลกตัวแมวส่งของจะคุ้มกว่านะครับมีอีกอันนึงก็คือพวกเติมแค้นอ่ะเติมแมวแรกอ่ะแต่ผมว่ามันราคาค่อนข้างแพงไปนิดนึงนะสำหรับการที่จะมาเอามีดพิษอ่ะนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็เลยแนะนำว่าให้ craft เป็นกล่อง Mid Equipment นะครับใช้ใบไม้200ใบนะผมแล้วก็ craft กล่อง Mid Equipment เรื่อยๆนะครับ ซึ่งมันจะได้สูงสุดถึง 4 ดาว ไอ้ 4 ดาวของเราอ่ะมันก็คือมันก็มีโอกาสได้มีดหมอสกาเปลแล้วนะผมแล้วเราค่อยเอามีดหมอเนี้ยไป craft ต่อเป็นมีดพิษอีกทีหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็แนะนำไว้สำหรับใครที่ต้องการหามีดหมอนะผมก็คือ craft กล่อง Myth Equipment เรื่อยๆนะครับผมจนกว่ามันจะได้มีดหมอนะครับ ถ้าไปซื้อในตลาดนะครับผม เราต้องมีอย่างน้อย 1,000 Ro point อ่ะนะครับเพื่อซื้อมีดหมอ 1 อันน่ะมันก็ค่อนข้างแพงเหมือนกันนะครับผมใช้เวลาพอสมควรนะฮะ ก็เลือกเอาแล้วกันว่าสะดวกทางไหนนะครับผมว่าจะ craft กล่อง Myth Equipment หรือว่าไปซื้อเอาในตลาดนะครับการ์ดที่แนะนำนะครับผมก็จะมี Mopter นะครับเพิ่ม Attack แล้วก็ Critical Rate นะครับผมเพิ่ม Damage Cost Impact ด้วยนะฮะก็นี้ก็เป็นใบที่ดีเหมือนกันสำหรับสายนี้นะครับผมก็คือเน้นตีแรงด้วยแล้วก็คีแรงด้วยนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้แน่นอนอยู่แล้วครับผมเป็นการ์ดพื้นฐานนะครับการ์ดค้างคาวแดงนะครับทำให้เราดูดเลือดได้มี cooldown 20 วินาทีนะครับ มีไว้ 1 ใบนะครับผมแล้วอันนี้แล้วแต่นะผมเป็นส่วนเสริมนะผมก็คือตัว Gyrocopter นะฮะก็จะได้ Attack ได้ Critical Rate Critical Damage นะครับผมหรือว่าถ้าใครแบบเอ้ยมีงบหน่อยนะผมอยากหาการ์ดดีๆนิดนึงแนะนำเป็นใบนี้นะครับผมก็คือกัปตันเฟอร์ล็อกนะครับกับอีกใบหนึ่งก็คือพิโอนี่นะครับได้ทั้ง Attack Critical Rate Crit Damage เลยนะครับคือจริงๆการ์ดพวกการ์ดอาวุธ5ดาวใช้ได้หมดเลยนะผมเพราะมันเพิ่ม Attack ทั้งนั้นนะฮะ นี่อาทออะไรพวกนี้นะครับผมดีหมดเลยนะครับผมอยู่ที่งบเราทั้งนั้นนะฮะว่าไปถึงหรือเปล่านะครับต่อมาเรื่องชุดนะครับผมชุดเนี่ยผมเพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะครับ ผมใช้เป็น Furlock Armor นะครับความสามารถของมันก็คือเพิ่ม Attack Speed นะครับเพิ่มเยอะมากครับผม21นะฮะเท่ากับ skill buff ของ Hunter เลยที่แบบอัพเต็มนะฮะ แล้วก็ Default Status บวก28 Default Status ก็คือเหมือนเพิ่ม All Status บวก28อ่ะนะครับผมก็ช่วยหลายๆด้านนะผมทั้ง Vit AGI Dex อะไรพวกนี้เพิ่มขึ้นมาหมดเลยนะครับดีมากแต่มัน craft ยากนิดนึงนะไอชุดนี้นะครับ craft จากการใช้ไอตัวเครื่องยนต์จาก Airship อ่ะนะครับใช้ชุดน้ำเงินนะผมชุดน้ำเงินผมก็สุ่มเอา ชุดน้ำเงินผมก็ craft เอานะผมแต่ก็มีโอกาสเปิดได้จากกล่องน้ำเงินนี้เหมือนกันนะครับผมจะได้ชุดน้ำเงินนะฮะ แล้วก็ craft มาเป็นอันนี้นะครับผมค่อนข้าง craft ยากนิดนึงเพราะมันใช้เครื่องยนต์ตั้ง 1,000 อันนะครับก็เลยเก็บหลายวันอยู่นะครับผมแต่ดีครับดีดีดีแต่ถ้าใครยังแบบเอ้ยยังไม่ถึงของยังไม่ถึงอันนั้นนะครับผมแนะนำให้ใส่เป็นอันนี้ไปก่อนก็คือ Zara Clothes นะครับเพิ่ม luck ลด cooldown เพิ่ม attack speed เหมือนกันแต่เพิ่มน้อยกว่านะผมแล้วก็เพิ่ม critical damage นะฮะ ก็ใช้ก่อนชั่วคราวนะครับผมเพราะอันนี้ผมก็ใช้มานานมากจนเปลี่ยนมาเป็นไอ้เฟอร์ล็อกเนี่ยนะครับระหว่างที่เก็บตัวเครื่องยนต์นะฮะก็เป็นชุดที่ดีเหมือนกันสำหรับสายมีดพิษนะครับต่อมาหมวกนะครับผมหมวกถ้าแบบ craft ได้เนี่ยแนะนำให้เป็นอันนี้นะครับผมก็คือ Rabbit Hood นะครับเพิ่ม AGI เพิ่ม Dex เพิ่ม Attack เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็ลดการโจมตีระยะไกลลงนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะฮะช่วยได้ป้องกันตัวนะผมแล้วก็เพิ่ม AGI ทำให้เราตีเร็วขึ้นด้วยนะผมเพิ่ม Attack ด้วยทำให้เราตีแรงนะครับผมแต่ถ้าใครแบบเอ้ยถ้าใครดวงดีสุ่มได้อันนี้มาผม Ancient Go Ornament นะฮะ มันจะได้ Attack บวก7เปอร์แล้วก็ M Attack บวก7เปอร์ Default Stat บวก12นะครับผมถือว่าเป็นหมวกที่ดีมากครับผมเพราะมันได้ Default Stat เยอะแล้วก็ Attack สูงนะครับผมอันนี้เป็นหมวกที่สุ่มได้อย่างเดียวนะครับผม craft เองไม่ได้นะฮะสำหรับใครที่ดวงดีได้มานะครับผมก็แนะนำให้ใช้อันนี้นะครับผม ได้ all stat เยอะนะฮะต่อมาครับผมสำหรับผ้าคลุมนะฮะก็มีนี่ครับผม White Wing Mantle นะครับผม เพิ่ม AGI นะฮะแล้วก็เพิ่มค่า flee เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมดีมากนะครับผมการ์ดก็แนะนำเป็นพวกเพิ่ม Attack Speed เช่นDragonfly อะไรพวกนี้นะครับ มีอันนี้ก็คือเป็นแบบ craft ได้นะผมส่วนแบบ craft ไม่ได้ craft ไม่ได้จะมีนะผมมี Furlock Cloak นะครับผมก็จะเพิ่ม Move Speed ก็คือทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น แล้วก็เพิ่ม Default Stat เลยนะครับผมก็ดีเหมือนกันนะแต่ถ้าใครแบบเน้นได้จริงๆ ผมว่า White Wing ก็โอเคแล้วล่ะนะครับ เพราะมันได้ AGI เยอะกว่านะครับผมแต่อันนู้นมันได้ All Stat อะนะครับได้โดยรวมดีขึ้นนะครับผมแต่อันนี้มันคือเน้น AGI เลยนะครับ ต่อมาเรื่องสร้อยครับผมสร้อยเนี่ยใช้ Cold Heart ครับผมเพิ่ม Attack Speed เข้าไปนะครับ แล้วก็เพิ่ม luck ด้วยนะผมทำให้เราได้คือค่า luck มาได้หลายอย่างครับผมได้ค่า hit ค่า flee ค่า critical นะครับผมเพิ่ม Attack ด้วยนะฮะ มันก็เลยค่อนข้างดีได้โดยรวมค่อนข้างเยอะนะผมสำหรับ Cold Heart นะครับCold Heart มัน craft ได้นะ ต่อมาสำหรับส่วนแหวนนะผมก็จะมี Zara Ring นะครับเพิ่ม luck แล้วก็ critical damage นะผมคือส่วนนี้มันไม่มีของเพิ่ม AGI เลยนะครับก็เลยใช้อันนี้มานะครับทำให้ luck เราเยอะขึ้นนะครับผมแล้วก็เพิ่ม crit damage ด้วยนะทำให้เราตีแรงขึ้นอีกนะครับแล้วก็สำหรับใครที่เติมโปร job 60 ไว้นะผมจะได้ Ring of Chaos อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะผมใช้ได้ยาวๆด้วยนะครับของผมไม่ได้เติมไว้เสียดายมากนะครับแต่มันค่อนข้างราคาแพงนะผมเพราะไอ้โปรนั้นอ่ะมัน 500 บาทนะผมจะได้หิน Star Crystal มา 5 ก้อน แล้วก็ Ring of Chaos 1 อันนะฮะแต่มันคุ้มนะคุ้มคุ้มในระยะยาวมากนะครับผมเพราะมันช่วยได้ Attack 6เปอร์ M Attack 6เปอร์เนี่ยคือเยอะมากนะครับ นี่ก็ถ้าใครแบบเอ้ยยังไม่ถึงก็เตรียมตังค์ไว้ซื้อก็ดีนะครับ ส่วนวงอื่นๆมันไม่ค่อยมีบวก AGI อะไรแล้วนะครับอ่ะต่อมานะครับผมเรื่องของ skill นะครับ skill เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าช่วงก่อนเป็น Assassin Cross ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะเพราะเรายังไม่มี skill นี้ครับผมไอ้ Deadly Poison เนี่ยนะครับมันก็เลยจะลำบากนิดนึงถึงมีมีดพิษแล้วก็เถอะนะครับ อ่ะแต่ไม่เป็นไรครับผมมันค่อยๆ กระดึบกระดึบไปได้นะครับ มาถึงนะผมใครที่ยังไม่มีการ์ดค้างคาวแดงให้อัพ First Aid ไปก่อนสัก 10-15 นะครับผมเพื่อให้มันมีของ Regen HP นะครับแล้วก็มาอัพ Double Attack 30 นะฮะ skill โจมตีก็จะอัพเป็น Silent Mine ก็ได้นะผมก็แรงดีนะครับผมหรือว่า จะเอา Envenom ก็ได้แต่เอาจริงๆเอา Silent Mine ดีกว่านะครับผมเพราะเดี๋ยว skill สายพิษเนี่ยค่อยมาอัพตอนเป็น Assassin นะครับผมนี่ค่อยมาอัพ Grim Tooth เอานะฮะ พอเป็น Assassin ปุ๊บ Right Hand Left Hand 30 เลยครับผมเพราะมันทำให้เราตีแรงขึ้นเยอะมากนะครับผมเพิ่ม Attack Speed เพิ่ม Attack เนี่ยขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมดีมากนะฮะแล้วก็มาอัพ Grim Tooth นะครับผมปุ๊บเพื่อให้ monster มันมีโอกาสติดพิษหน่อยนะครับพอเป็น Assassin Cross นะครับผมก็อัพตัว Deadly Poison 30 นะผม Rolling Cutter 30 นะครับผมเป็นสกิลหมู่ของเรานะครับผมในที่สุดเราก็มีสกิลหมู่ใช้แล้วตอนเป็น Assassin Cross นะผมจะทำให้เก็บเลเวลง่ายขึ้นมากนะครับ แล้วก็ Cross Reaper Slasher เนี่ยอัพทีหลังก็ได้นะแล้วก็ Cross Impact เนี่ยอัพทีหลังก็ได้นะผมเป็นสกิลที่แรงเหมือนกันนะผมแต่ส่วนใหญ่เราจะเน้น Passive ก่อนนะครับผมแล้วค่อยมาอัพพวกสกิลตีเดี่ยวนะครับผมเพราะเรามีมีดพิษอยู่แล้วไงเรื่อง damage หายห่วงอยู่แล้วนะครับผมดังนั้นก็เลยอัพ Passive ให้มันแบบแรงๆไปก่อนนะครับผมแล้วค่อยมาอัพพวกสกิล Active ที่มันเป็นเป้าเดี่ยวนะฮะ สกิลคร่าวๆก็ประมาณนี้นะผมก็ผมมี re status ไปทีหนึ่งเอาพวก First Aid ออกนะครับผมเอาพวก Silent Mind ออกไปนะครับ มันก็จะได้เป็นพวก Passive จากคลาสเก่าๆอย่างเดียวนะผมเช่นอ่ะ Double Attack นะผม Right Hand Left Hand อย่างเงี้ยนะครับผมที่เอาไว้นะครับแล้วก็เอา point ทั้งหมดเนี่ยมาใส่พวก Assassin Cross ให้หมดนะผม เพื่อให้ สกิลมันแรงนะผมคือถ้าเน้นความแรงอ่ะคลาสหลังๆมันแรงกว่าคลาสแรกอยู่แล้วดังนั้นถ้าจะเอา Active Skill ให้มาเอาคลาสหลังแทนนะครับต่อมาครับผมเรื่อง status นะครับผม status เนี่ยก็เหมือนเดิมครับผมแบ่งเป็น2ช่วงนะผมตามเวลาที่เราได้มีดนะครับผมก่อนที่เราจะได้มีดพิษเนี่ยผมเล่นเป็น Luck Strength นะครับเพื่อให้มันตีมอนแรงนะครับผมแล้วก็ ฆ่ามอนได้ไวๆนะผมเราจะได้เก็บเวลได้ง่ายๆนะครับไม่ต้องหลบมากนะครับผมแต่พอเรามีมีดพิษปุ๊บให้เปลี่ยนนะครับผมถ้าใครมีรีก็รีได้1ทีนะผม ถ้าใครจะรีก็รีก็ได้ ถ้าใครจะรีก็รีเอานะครับผมก็ เปลี่ยนเป็น AGI ล้วนเลยนะครับผมเพราะพอเรามีมีดพิษปุ๊บเราไม่เน้นความแรงแล้วครับผมเราเน้นความรัวเพื่อให้ บอสเนี่ยมันเลือดลดเป็นเปอร์เซ็นต์ให้มากที่สุดนะครับผมดังนั้นเนี่ยยิ่งเราตีเร็วนะผมบอสยิ่งเลือดลดไวนะครับเพราะไอตัวสกิล Poison เนี่ยมันจะลดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์กับ monster นะครับนี่ฮะ ถ้าตกอยู่ในสถานะ Poison นะผมพลังป้องกันเวทมนต์ลดลงและสร้างความเสียหายต่อเนื่องในสัดส่วน Max HP นะครับผมเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันลดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับการที่เราเน้นซอยเนี่ยก็ทำให้บอสมันตายเร็วขึ้นนะครับผมแล้วพอเรามีมีดพิษปุ๊บและ AGI ล้วนเนี่ยเราจะตะลุยด่านได้ง่ายมากครับผมยกเว้นอยู่ด่านหนึ่งนะครับนั่นก็คือด่าน Orc Archer นะครับผมคือ AGI เท่าไหร่ก็หลบไม่พ้นนะครับผมดังนั้นเนี่ยวิธีการผ่านนะผมที่ผมใช้ก็คือเลือกทีมเป็น Assassin 2ตัวผมพยายามหา Assassin ที่มีมีดพิษ2ตัวนะผมแล้วก็เลือกเป็น Crusader 2ตัวเพื่อเอาไปแท้งนะครับผมเพราะยังไงเราหลบไม่พ้นอยู่แล้วนะครับก็หาคนอื่นไปแท้งแทนนะผมก็พยายามหลบสกิลนิดนึงนะครับอย่าปล่อย auto นะฮะบอกเลยว่าผมเล่นไปประมาณ 4-5 รอบนะผมเพราะใช้ดวงนิดนึงอ่ะบางทีแบบเอ้ยมันใส่สกิลมาเรามิดเนี่ยอุ้ยรอดนะครับผมแต่ถ้ามันยิงสกิลมาปุ๊บแล้วหายทั้งทีมเนี่ยก็จบกันนะครับผมก็รออีก1นาทีตบใหม่นะครับอย่างที่บอกไปนะผมว่าระบบ Max BP Power ของเพื่อนเรามีความสำคัญมากนะผมอย่าลืมเพิ่ม Level Up ตรงนี้กันด้วยนะผมด้วยการลง lab นะครับไปเอาตัวชิปของ BioLab มาอัพพวกนี้นะครับผมเราจะได้มีแอดมีดพิษขึ้นมาเยอะๆนะผมเพราะถ้า BP เราต่ำไปเนี่ยเราจะจ้างพวกคนถือมีดพิษไม่ได้นะครับแบบนี้นะฮะเนี่ยจะจ้างได้ก็ต้องเป็นพวกคนถอดของอะนะครับซึ่งมันก็ ช่วยได้นิดนึงแหละนะครับผมแต่มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมเพราะเขาก็ตัวบางพอสมควรอ่ะอย่างเงี้ย เห็นไหมมันเขาถอดของไป2อย่างนะผมนี่ขนาดจ้างได้ BP 54,000 แล้วนะ ยังได้มาแค่นี้เลยนะผมดังนั้นก็ช่วยกันขยับ Max BP Party ขึ้นไปหน่อยนะครับผมเราจะได้จ้างคนมีดพิษได้เยอะๆนะฮะนี่แหละถ้าได้มีดพิษมา4คนนะโอ้โหแทงวอตกระจายเลยนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ